เลยขอบคุณแบบว่าพื้นแผ่นดินไทย ที่ให้บ่าวแจ๊บได้มาพักพิงอิงไหล่ได้มาเพิ่งพาอาศัย ขอบคุณคนไทยที่แบบมีจิตใจอบอ้อมอารีและก็เปิดโอกาสให้บ่าวแจ๊บได้มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่โบคิดว่าคิดแนวใดว่าเพิ่นเหล่านั้นเพิ่นคิดหยังเพิ่นจังเว้ากับเฮาแบบนั้นเฮาบ่ได้ว่าเปรียบเทียบไปดูถูกไผหั้นนะ
ส่วนตัวบาวโบนะฮะ คนกลุ่มเหล่านั้นอาจจะอิจฉาเฮาเด้
บ่
เพราะว่าหลายๆคนมีความใฝ่ฝันอยากจะมาเมืองไทย
โอ้
แต่ว่าเห็นเฮาได้มาแล้ว เห็นเฮาได้ไปสัมผัสจุดนั้นจุดนี้ที่แบบใจเขาอยากมา แต่เขาบ่มีโอกาสได้มา
เออๆ
เพราะว่าเขาปิดกั้นตัวเอง เขาอิจฉาเฮา
โอ้ สุดท้ายตัวเองปิดกั้นตัวเองในความคิดแคบๆนั่นเองถึงจะแบบคิดแบบนี้โอ้
สบายดี FC บ่าวแจ๊บนะก็บ่าวมิตรนะก็บ่าวโบสลาเสียงแคนลาวนะฮะตอนนี้บ่าวโบอยู่กับบ่าวแจ๊บเด้มื้อนี้เฮาสิมาให้หยังกัน
ฮะ บอกก่อนอื่นที่บ่าวแจ๊บให้บ่าวโบ้เพราะว่าบ่าวแจ๊บอยากบอกให้บ่าวโบ้ว่าสถานที่ที่บ่าวแจ๊บอยู่นี่คือไส <laughs> บ่าวแจ๊บบ่ฮู้
ตอนนี้เราอยู่ที่ด้านหลังจะเป็นเซ็นทรัลเอ็มบาสซีเนาะพี่น้องเนาะบนถนนเพลินจิตนั่นเองนะฮะเราอยู่ที่สวนด้านบนของหน้าตึกวันซิตี้เซ็นเตอร์นะ
โอ้ โอ้ ก็นี่แหละ
โอ้นี่คือหยัง
โอ้นี่คือ บ่าวโบ้บอกชื่อแล้วบ่าวแจ๊บโอตามเพราะว่าแจ๊บบ่ฮู้ <laughs> นะ
ก้อนหน้านะฮะท่านผู้ชมนะฮะบาวบุพาบาวแจ๊บไปบนสถานีรถไฟฟ้า BTS สายสถานีเพลินจิตนะจากคุณยังว่าพี่เขาได้เห็นอีหยังแน่ความเจริญ
เพลินจิต โอ้หลายหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องตึกและก็รถไฟนี่แหละคือมีแต่ความงดงามเนาะคือหลายสิ่งหลายอย่างที่เห็นผ่านตาของบ่าวแจ๊บเนี่ยบอกเลยว่าบ่าวแจ๊บ ใช้คำว่าตะลึงทึ่งกับสิ่งที่ก่อสร้างที่เราเห็นเนาะ มื้อนี้ก็เลยแบบ ได้โอกาสกับบ่าวโบ้มานั่งเว้านั่งคุยนี่แหละอยากให้ผู้ชมได้เห็นนำตรงนี้เนาะ เพราะว่า บ่าวแจ๊บได้บอกกับบ่าวโบ้ไว้ว่า วันหนึ่งอยากพาคนสำคัญมาที่นี่หั้นนะ
เดี๋ยวก่อนนะบ่าวแจ๊บก่อนอื่นนะฮะอยากให้บ่าวแจ๊บแนะนำตัวตนก่อนว่าเป็นผู้ใดมาแต่สายเหตุงานอีหยังเนาะเพราะว่าเพิ่นสิได้รู้ตัวตนแท้จริงของเฮาซะก่อน
อ๋อ โอเคเนาะ บ่าวแจ๊บก็เป็นแรงงานลาวคนหนึ่งเนาะมาจากสะหวันนะเขตเนาะมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยก็หลายปีแล้วล่ะแต่ว่า7 ปีหลังนี่คืออยู่แถวปทุมเนาะบ่ได้เข้ามาอยู่กรุงเทพเนาะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็คือว่าแหละบ่าวแจ๊บสิอยู่นอกเมืองกันอยู่แถวชานเมืองแถวบางแคพุ่นแหละหั้นนะตอนนี้ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ แถวลำลูกกาเนาะก็เกือบๆติดนครนายกพุ่นละ <laughs> ไกลอยู่ไกลอยู่บ่าวแจ๊บก็มีโอกาสรู้จักกับบ่าวโบ้รู้จักกับบ่าวต้นก็เพิ่นพามาเที่ยวเนาะเข้ามาในเมืองเนาะหลายปีบ่ได้ค่อยเข้ามามาเห็นสิ่งเหล่านี้ก็ตื่นตาตื่นใจบ่าวโบ้นี่สิพาไปในสถานที่ที่แบบว่าตื่นตาตื่นใจตลอด จนแบบทุกคนบอกว่าแจ๊บเสแสร้งหรืออิหยังแต่ในความเป็นจริงแล้วมันคือเรื่องจริงๆที่บ่าวแจ๊บเห็นแล้วบ่าวแจ๊บยังตะลึงอะนะนั่นแหละ เฮ็ดเวียกเฮ็ดบ่าวแจ๊บก็คือเป็นเด็กติดรถเนาะ
อ๋อ
ส่งของติดรถมันจะมีลูกพี่พาไปหันไปนี่ก็ไปนำเพิ่นหั้นนะไปส่งของยกของ อยู่เวลาอยู่สมมุติว่ามื้อใดมันออกส่งของก็ อยู่ในโกดังก็เฮาก็เก็บกวาดโกดังแล้วก็ยกของย้ายของแล้วก็มันจะมีเตรียมของเนาะเอาแต่มื้อนี้เพื่อไปส่งมื้ออื่นหั้นนะ
เดี๋ยวก่อนนะบ่าวแจ๊บนี่ มาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยได้จักปีแล้ว
รวมๆเนาะเอาแบบรวมๆเนาะบ่โบเพราะว่าไปๆกลับๆอะนะ20กว่าปีขึ้น
แล้วตอนนี้บ่าวแจ๊บ ถามอีกเทื่อหนึ่งเพราะว่าตอนนี้นะฝากถึงพี่น้องเฮาเด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะพี่น้องเฮาที่มาเฮ็ดงานในเมืองไทยตอนนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ที่ว่ากวาดล้างนะฮะ
โอ
แรงงานที่เฮ็ด
้ แม่นๆ
บ่ถูกต้องบ่มีหนังสือเดินทางแล้วก็บ่มีบัตรเฮ็ดงานบ่าวแจ๊บมีบัตรถูกต้องเฮ็ดงานอยู่บ่
มีบ่าวแจ๊บนี่คือบ่าวแจ๊บอะเฮ็ดบัตรแรงงานเนาะเฮ็ดอยู่ประเทศไทยนี่แหละเฮ็ดบัตรแรงงานก็แน่นอนแหละสิ่งสำคัญที่บ่าวแจ๊บแบบนึกตลอดตั้งแต่บ่าวแจ๊บมานะตั้งแต่เพิ่นเปิดปุ๊บบ่าวแจ๊บบ่เคยพลาดเลยเรื่องเฮ็ดบัตรบ่าวแจ๊บสิบ่มองข้ามเรื่องนี้เพราะว่าหนึ่งเฮานี่ได้รับสิทธิ์นู่นนั่นนี่หลายๆเวลาเฮาเฮ็ดบัตรเนาะสิทธิ์ของเฮานี่แหละผลประโยชน์ของเฮานี่แหละหั้นนะ
เอาก็ที่ว่าสิถามก่อนนะก่อนสิฮอดจุดนั้นนะบ่าวแจ๊บอยู่บ้านนะมีครอบครัวบ่าวแจ๊บมีอ้ายน้องจักคน
โอ้บ่าวแจ๊บมีไอ้น้อง11คน
นะ ก่อนที่จะมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยจื่อได้บ่มาเฮ็ดงานปีใดในเมืองไทยเริ่มเข้ามาเฮ็ดงาน
43ปีประมาณกลางๆปี43
43 2543 ก่อนนั้นน่ะอยู่บ้านเฮ็ดงานอีหยัง
2543 ก็เรียนหนังสือพอบ่าวแจ๊บเรียนหนังสือแล้วก็ เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละตอนเรียนไปเฮ็ดยามเฮ็ดนาก็เฮ็ดนาเนาะบ้านเฮาสิเป็นแบบนั้นยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวดำนาก็ดำนา แล้วก็พอเรียนม.6 ก็ จบแบบบ่จบมานะประมาณ
จบจังไดเดี๋ยวนี้
คือแบบ มันสอบก็แบบบ่ได้แบบเกรดดีคือเขาหั้นนะแล้วก็ฐานะก็ยากจนเนาะหั้นนะบ่โบพอเรียนจบม.6 ปุ๊บเฮาก็ไปต่อบ่ได้แล้ว ก็คือ เป้าหมายเฮาคือเมืองไทยณตอนนั้น
อ่ะเดี๋ยวก่อนเป้าหมายคือเมืองไทยของบ่าวแจ๊บจะมาเฮ็ดงานอีหยังโดนบันดาลให้บ่าวแจ๊บอยากมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย
แน่นอนแหละเนาะบ่โบคือชีวิตเฮาลำบากเฮาก็อยากมาเฮาเห็น ประเทศไทยเพิ่นมีความพัฒนาเนาะแล้วก็เรื่องค่าแรงมันแต่ได้มาแล้วอะประเทศไทยเพิ่นค่าแรงก็ดีเนาะมันเฮาฮู้ว่าถ้าเฮามาแล้วถ้าเฮาได้เข้ามาอยู่กรุงเทพแล้วหรือว่าเข้าในประเทศไทยแล้วเฮาสามารถหาเงินแล้วก็ส่งให้พ่อให้แม่ได้แน่นอน
นี่คือความใฝ่ฝันแม่นบ่
แม่น
บ่ย้านบ่เพราะว่าสื่อโซเชียลเพิ่นก็ ตีบทความแล้วก็ สื่อในสิ่งที่บ่ดีหลายกว่าสิ่งที่ดีให้เราได้เห็นเราจั่งใดถึงจั่งกล้ามา
จริงๆบ่าวแจ๊บบ่ย้านเลยนะเพราะว่า ก่อนหน้านั้นก็มีพี่ชายมาก่อนเนาะนะพี่ชายลูกป้านะมาก่อน แต่บ่าวแจ๊บบ่รู้สึกย้านเลยนอกจากบ่รู้สึกย้านเลยบ่าวแจ๊บคิดอย่างเดียวต้องมาให้ได้บ่าวแจ๊บบอกตรงๆเลยต้องมาให้ได้คือเป้าหมายถ้าเป็นคนอื่นอาจจะอยากเรียนต่อแต่ว่าฐานะเฮาบ่อำนวยในการเรียนต่อบ่าวแจ๊บก็คิดว่าเป้าหมายคือประเทศไทยเท่านั้นที่เฮาจะรอดคิดแบบนี้นะ
แล้วตอนนี้ที่ว่างานที่ตัวเองเฮ็ดมั่นคงอยู่บ่
ก็ถามว่ามันคงมันก็ถึงกับว่าบ่ถึงกับว่ามันคงแบบอันนั้นนะแต่บ่ว่าแต่เชื่อว่าซอยจุนเจือครอบครัวได้ระดับหนึ่ง บ่าวแจ๊บบอกแบบนี้นะ
โอ้โหบ่าวแจ๊บแล้วคือการันตีแบบนั้นเนาะเอ้าเจ้าการันตีว่าเจ้ามีเงินช่วยครอบครัวในระดับหนึ่งแล้วครอบครัวเจ้า เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม หลายน้อยปานใดแล้วสิ่งที่เจ้าได้จากการเฮ็ดงานในเมืองไทยเจ้าได้อิหยังแหน่
แน่นอนแหละเนาะพี่น้องคือบ่าวแจ๊บเข้ามาตอนแรกๆอะคือบ้านบ่าวแจ๊บไถควายไถนาเนี่ยเอาควายใช้ควายไถนาเลยใช้ควายไถนาบ่าวแจ๊บได้ไถได้เฮ็ดทีนี้คือ บางครอบครัวที่เขาพอมีเนี่ยเขาก็ซื้อรถต๊อกๆนะ บ่าวแจ๊บก็เป็นความฝันอันแบบตอนหอบความฝันนั้นเขามาเลยนะเขาในเมืองไทยอยากมีรถต๊อกๆรถสองเขาอะนะที่เขาเจ้าเดินตามนะไถนาก็อยากได้ คือ พอแจ๊บก็ขายควายแล้วอยู่บ้านควายมันก็ราคาบ่ถูกขายหมดคอกเลยนะ10กว่าตัวทั้ง
โอ้โห
จริงๆนะบาโบ
ป๊าดเจ้านี่เป็นคนที่นิสัยบ่ดีตัวนี้ได้รถอีแต๊กแล้วไปขายควายเบิดเลย
คือสมัยนั้นน่ะคือด้วยความที่แบบว่า ก็บ่อยากพอบ่อยากให้เมื่อยล้ายเนาะใส่งัวใส่ควายเพิ่นก็ขายบ้านเฮาเนาะเขาขายก็ขายนำเขา พ่อค้าเขาเอามาเป็น10กว่าตัวได้รถมันบ่พออีกบ่าวแจ๊บกลับมาอยู่ประเทศไทยอยู่ได้ประมาณ5เดือนเนาะ
อ่ะ
อยู่5เดือนเฮาก็เก็บเงินได้แน่แล้วก็
อืม
เฒ่าแก่เบิกเฒ่าแก่นำแน่ส่งเมื่อบ้าน
อ้าว
15,000 นั่นก็ซื้อรถเลยครั้งแรกของบ่าวแจ๊บ
ซื้อรถเลย
แม่น
ย้อนไปจักปี 15,000 น่ะ
หมายถึงไดก็
ราคารถอีแต๊กน่ะย้อนไปจักปีเพราะว่าราคามัน 15,000 มันเป็นไปบ่ได้เด้
โอ้ยแต่ บ่แม่น 15,000 15,000 นี่บ่าวแจ๊บเอามือสมทบกับขาควาย
อ๋อ ควายที่ขายไป
รถ แม่นสมัยนั้นรถราคามัน 40,000 กว่าบาทเกือบ 50,000 ก็นั่นแหละได้เป็นรถอีแต่คันแรกใส่มาเป็น10ปีนะบ่าวโบ
อ๋อ นะ อันนั้นก็คือเรื่องจริงเลยพี่น้องเฮาบ่ได้ปั้นเรื่องขึ้นมาเพราะว่าบ่าวแจ๊บแล้วว่าเราฝากเงินไว้ 15,000 แต่ว่าเงิน 15,000 มันสิซื้อรถอีแต๊กได้อยู่บ่
บ่ได้
มันซื้อบ่ได้ก็เลยถามว่าเอ้ามันคือฝากไว้ 15,000 ไปสมทบกับเงินอยู่บ้านที่มีอยู่แล้ว
อยู่ว่าที่นี่เรียกขายควายนั่นแหละที่พ่อขายควาย
ก็ถือว่าตอนนี้อยากให้บ่าวแจ๊บเล่าสั้นๆว่าสิ่งที่ได้จากเมืองไทย ได้อีหยังแน่ในการเฮ็ดงานในการขายแห้งนะบอกให้คนที่เบิ่งและคนที่สบประมาทเฮาน่ะฮู้นำแน่ว่าได้หยังอย่างเช่นรถแต๊กรถ
มอไซค์
บ้านอ่ะ
เฮือนนี่ก็สมทบกับพ่อนะคือซอยเฮ็ดซอยกับพ่อเฮ็ดเนาะคือเฮ็ดเฮือน
อ่ะ
ถามก็บ่ได้รู้ล้าแต่ว่าแน่นอนแหละถ้าเกิดเฮาลุยอยู่ทางบ้านนี่ก็ โอกาสที่มันสำเร็จก็มันช้าเนาะพอเฮามาอยู่พี่ปุ๊บเฮาก็เริ่มหาได้
อ่ะ ได้เฮือน
ส่ง ได้เฮือนได้รถมอไซค์รถแต๊กๆนั่นแหละ
ได้หยัง อ่ะ อ่ะ
แล้วก็น้องนุ่งที่เรียนหนังสือเฮาก็ส่งยังเมื่อเนาะส่งเมื่อมันหลายอย่างนะ
โอ้โห นี่คือสิ่งที่ได้จากประเทศไทย
แม่น
ตอนนี้ ในใจเฮาอยาก ตอบแทนประเทศไทยจังไดแหน่อยากขอบคุณประเทศไทยจังไดในเมื่อเฮาได้
โอ้ย
ความเปลี่ยนแปลง
มากมายเนาะ มากมายเนาะแต่ว่าบ่าวแจ๊บอยากแทรกขอแทรกก่อนหน่อยนึงว่า
อ่ะ
ที่บ่แม่นว่าเฮาได้เงินแบบนี้แต่ว่าเฮาก็ต้องรู้จักประหยัดก่อนได้บ่คือว่าบ่แม่นว่าเฮาสิได้เงินหลายส่ง และเงินเดือนหลักแต่เมื่อก่อนก็ 7-8,000 เนาะต่อมาก็หลักหมื่นหมื่นนิดๆแต่เฮาก็ต้องเก็บอดออมนั่นแหละเฮาส่งเมื่อ คือทั้งเจ้านายเฮาก็ดี
อันนี้ก่อนนะเดี๋ยวบ่าวสิขอถามขอแทรกบ่าวแจ็คก่อน บ่าวแจ็คได้เงินเดือนเท่าใด
ตอนนี้ก็หมื่นหน่อยๆเนาะหมื่นหน่อยๆนะ
หมื่นน้อยๆนะ หมื่นน้อยๆแล้วที่นี่หักค่าใช้จ่ายแล้ว บ่าวแจ็คเหลือเท่าใด
ประมาณ 8,000 กว่าๆหรือ9 แล้วแต่คือเฮาแล้วแต่เฮาประหยัดหั้นนะ
8,000กว่าๆแล้วบ่าวแจ็คเนี่ย ตอนเนี้ยเฮ็ดงานน่ะบ้านเช่าเองบ่หรือว่าอยู่นำเฒ่าแก่ ให้บ่าวแจ็คเล่าชีวิตที่อยู่ตอนเฮ็ดงานนี่
คือบ่แจ๊บน่ะ มันก็อยู่กับเจ้านายแต่ว่าเจ้านายเพิ่นเฮ็ดห้องให้อยู่น้อยๆเนาะห้องน้อยๆให้อยู่ก็คือ เฮาก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟเอาหั้นนะมันเฮาจ่ายค่าน้ำค่าไฟเอาครับ กินอยู่เองหั้นนะแบบนี้เฮาก็กินอยู่เองเฮาก็ ประหยัดเอามันหยังก็หั้นนะคือส่ำนี้เฮาก็โอเคแล้วพอใจดีกว่าแบบว่า เฮาอยากไปเช่าห้องอยู่หั้นนะ อันนี้ก็น้ำไฟก็เดือนหนึงบ่กี่ร้อยเฮาก็ประหยัดของเฮาได้กินอยู่ได้อาจจะแพงหน่อยนึงเนาะบ่โบเฮาก็ซื้อข้าวมานึ่งกิน หรือว่าหุงกิน เฮาก็ซื้อกับคงกับข้าวมาเฮ็ดแหน่ซื้อมาแหน่กินเองแหน่หั้นนะเพราะว่าบ่าวแจ๊บโสดเนาะบ่มีคู่ก็เฮ็ดเองกินเองหั้นนะบางเทื่อก็ นอนตื่นสายๆเนี่ยก็อาจจะ ซื้อแต่ส่วนหลายบ่าวแจ๊บสิเฮ็ดกินเองนะเพราะว่ามันถูกกว่า
บ่แจ๊บพอก่อนพอก่อนมื้อหน้าเฮาสิมาเล่าเรื่องราวของเฮาสู่ FC ฟังแต่มื้อนี้ บ่าวอยากให้บ่าวแจ๊บเว้าถึงความเจริญของเมืองไทยและก็ความใฝ่ฝันของบ่าวแจ๊บที่อยากจะพาบุคคลใดมาเที่ยว
โอ้
ในสิ่งที่เราเห็นแล้ว
แน่นอนแหละบ่โบคือคนสำคัญของบ่าวแจ๊บก็
เอา
บ่าวแจ๊บเหลือพ่ออยู่คนเดียวคือ หมายถึงว่าคนที่ว่าเป็นผู้ให้กำเนิดเนาะเหลือพ่อคือแม่เสียไปแล้ว ก็คนนี้แหละที่บ่าวแจ๊บคิดบ่แม่นว่าอยากอย่างเดียวนะคือพ่อได้เว้ากับบ่าวแจ๊บว่าเมื่อล่าสุดนี่บ่าวแจ๊บบอกว่า พ่อบ่าวแจ๊บบอกว่าพ่อมีอย่างเดียวอยากไปกรุงเทพอยากไปเบิ่งลูกเอ้ยว่าความเจริญ
มนุษย์ธรรมที่บ่มาบ่
มนุษย์ธรรมไว้ละไว้เพื่อนพวกมนุษย์ธรรมละไว้
มนุษย์ธรรมมนุษย์ธรรมบ่มานะ
<laughs> เฮาอยากได้พ่ออยากไปเบิ่งทะเลพร้อมประเทศไทยเพิ่นมีทะเลนะ เฮาก็เลยบอกพ่อว่า ความฝันพ่ออาจจะบ่ได้ไกลเกินไปดอกพ่อเฮาวันหนึ่งเฮาสิเฮ็ดให้ได้แต่ว่า เฮาก็ยังบอกพ่อว่ารอก่อนนะพ่อแป๊บนึงเดี๋ยวเฮาพร้อมก่อนขอให้ลูกพร้อม แต่เฮาก็บ่ได้คิดนะว่า สิมาเห็นความงดงามวันนี้เฮาแฮ่งแบบมีพลังขึ้นอยากสู้เฮาแฮ่งอยากจะประหยัดอยากอดออมเรื่องเงินคำน่ะสิเพื่อจะเอาพ่อมาเบิ่งให้ได้ความเจริญของประเทศไทยที่บ่าวแจ๊บ ตะลึงพึงว้าวอยู่นี่พ่อมาเห็นจักแฮ่งขนาดใดนะพ่อเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเพิ่นเนาะบ่โบ
บ่แจ๊บการที่มาเมืองไทยนี่สำหรับบ่าวโบก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากได้ยากจังไดเงินทองหรือว่าการเดินทางการที่พักก็หลายบ่าวแจ๊บมีเงินแล้วติสิพาพ่อมา
ถามว่ามีบ่ก็บ่มีแหละบ่โบแต่ว่าสิพยายามเก็บประหยัดนี่แหละแต่บ่าวแจ๊บก็แบ่งสัดส่วนอยู่เพราะว่าเฮามีเป้าหมายเลยเด้เฮาอยากให้พ่อเห็นแบ่งสัดส่วนสมมุติว่า บ่าวแจ๊บต้องใช้อันนี้เนาะก็อย่าลืมว่าเฮาก็ต้องมีค่าบงค่าบัตรเนาะหั่นนะนู่นนั่นนี่กินอยู่นั่นนี่เฮาก็ต้องหักเป็นสัดส่วนเนาะสมมุติเฮาเก็บ 2,000 เดือนนี้อันนี้เฮาเก็บไว้ 2,000 เฮาก็นับเดือนเดือนเดือนสมมุติว่าเฮามีสัก 20,000 คิดว่าบ่าวแจ๊บพาพ่อมาได้แล้วหั่นนะบ่าวแจ๊บคิดว่าแนวนี้ก็คือเอาเฉพาะพ่อมา
อันนี้คือความฝัน
ความฝันเลยแหละความฝันเลย แล้วก็คิดว่าตัวเองต้องเฮ็ดให้ได้นะบ่แม่นว่าความฝันซื่อๆคือ จะต้องเฮ็ดให้ได้ตัวเองต้องเฮ็ดให้ได้เพราะเฮาได้เว้าสัญญาในใจกับพ่อแหละณวันนั้นอาจจะไม่ได้บอกบ่ได้รับรองกับพ่อว่า 100% นะแต่ว่าบ่แจ๊บคิดอยู่ในใจ
ก็ถือว่าถ้าเราตั้งใจแล้วเราต้องเฮ็ดให้ได้เนาะ
เฮ็ดให้ได้
บ่าวโบก็ถือว่าเป็นกำลังแรงใจเพราะว่าบ่าวโบเองก็เคยพาพ่อกับแม่มาแล้วนะ
โอ้อิจฉาบ่โบเลย
ถึงเราจะบ่มีเงินแต่ว่า เราก็ประหยัดเด้
โอ้
ประหยัดกินแล้วก็เพื่อจะให้พ่อกับแม่ได้มานั่นคือความใฝ่ฝันครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะพี่น้องเนาะคนเราถือว่ามีบุญวาสนานะถึงจะได้มาประเทศไทยนะเป็นอิหยังที่ดลบันดาลใจนะก็ถือว่าบ่าวโบเองก็ถามบ่าวแจ็คมีเท่านั้นบ่าวแจ็คมีหยังอยากถามบ่าวโบบ่
แม่นๆโอ้ แม่นๆ ก็อยากถามบ่โบในฐานะที่บ่โบน่ะคือ
ว่า
อยู่ในประเทศไทยหลายปีเนาะบ่โบ ในความหักในประเทศไทยบ่าวแจ๊บบ่อยากถามนี่แหละมั่นใจว่าบ่โบก็มีความหักมีความผูกพันกับประเทศไทยเนาะเพราะว่าโบได้สร้างครอบครัวในประเทศไทยแม่นบ่ และคิดว่า
แม่นๆๆ
ลูกเต้าได้อยู่ประเทศไทยบ่ตอนนี้
อยู่
อยู่ประเทศไทย ชีวิตในวันข้างหน้านี่บ่าวโบคิดว่าอยากเฮ็ดหยังเป็นสิ่งดีๆสะท้อนสังคมในประเทศไทยนี่ตอบแทนเด็กน้อยต่อให้มันสิ่งนิดๆหน่อยๆก็
ก็ สำหรับตัวบาวโบนะฮะอยากเฮ็ดอิหยังในอนาคตเนาะ
แม่นๆ
เพื่อจะตอบแทนแผ่นดินไทยก็ถือว่าบาวโบเองก็ถือว่าพยายามนะพยายามเฮ็ดสิ่งที่บ่เป็น สื่อที่มันผิดกฎหมาย
อ๋อ
นะแล้วก็พยายามที่ปรับปรุงตัวเองให้มันดีกว่าเก่านะพี่น้องจากเคยที่เคยเชื่อได้ว่าบุคคลเราอาจจะมีเรื่องที่ผิดพลาดมาหลายแต่เราก็เฮ็ดสิ่งที่ให้มันดีให้มันโดดเด่นนะเป็นที่ประจักษ์นะฮะก็ถือว่าเฮ็ด
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
บ่ต้องทำตัวให้มัน บ่ต้องดีนะแล้วก็บ่ต้องเลว
อ๋อก็คือหมายว่า สิ่งที่ประสบการณ์ทุกอย่างสิ่งทุกอย่างที่เฮาสะสมมานี่เฮาก็สิเอาไปถ่ายทอดให้ลูกเฮาแม่นบ่เอาไปแล้วก็สื่อต่างๆที่บ่าวโบมีอยู่ในมือเดี๋ยวนี้ก็คือนำเสนอแง่มุมดีๆที่จะให้ไปเป็นคนที่มาเบิ่งมาหยังเอาไปเป็นบทเรียนบ่
คือที่จริงแล้วน่ะเรื่องบทเรียนหรือว่าเรื่องราวหรือว่าอดีตที่เราได้เห็นน่ะก็ถ้าเราบ่มาเราก็สิบ่รู้นะก็ถือว่าทุกคนน่ะน่าจะรู้อยู่แก่ใจแหล้วเนาะว่าประเทศไทยมันเจริญแบบใดมันจะดีขนาดไหน
อาๆ
นอกเสียจากบุคคลที่บ่ยอมรับ
อาๆนั่นแหละ
นะครับบุคคลที่บ่เห็นแสงหรือคนที่เห็นแสงแต่ก็บ่ยอมรับมันยากที่จะบอกให้บุคคลเหล่านั้นเข้าใจถึงแก่นแท้นะถึง ความที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้
เอ๊ บ่โบคือไอ้คนที่เขาพยายามแบบ เปรียบเทียบหรือด้อยค่าประเทศไทยนี่เขาคิดหยังเนาะในความคิดของเจ้าในมุมความคิดของเจ้านะ
อันนี้ก็สงสัยกันบ่าวก็สงสัยกันทั้งที่
บ่
เบิ่งโทรทัศน์ก็เบิ่งจากสื่อไทยเด้
แม่น
นะทุกมื้อทุกมื้อเด้
ๆนั่นแหละ
ข่าวคราวหยังก็ได้รับจากประเทศไทยนะได้เห็นโลกภายนอกได้เห็นเมืองไกลก็จากประเทศไทยเด้
และ แม่นแล้วก็อีกมุมหนึ่งเนาะที่บ่าวแจ๊บอยากถามความเห็นบ่าวโบเลยคือสมมุติว่าในบ่าวแจ๊บนี่บ่าวแจ๊บมาเห็นสิ่งนี้บ่าวแจ๊บเห็นแล้วก็เห็นด้วยตาแล้วบ่าวแจ๊บชื่นชมด้วยใจนะบ่าวโบเอาจริงๆและนี่เฮามาถ่ายทอดเฮาบอกโอ้ประเทศไทยงามเลยนะนี่คือเฮาชมเฮาบ่ได้เปรียบเทียบหรือไปดูถูกไผแต่ว่าสิมีคนบางกลุ่ม มาเสียดบ่าวแจ๊บว่าเออแนวนั้นแนวนี้แบบเว้าแบบให้บ่าวแจ๊บแห้งๆนะในคอมเมนต์น่ะคือ บ่าวโบคิดว่าคิดแนวใดว่าเพิ่นเหล่านั้นเพิ่นคิดหยังเพิ่นถึงเว้ากับเฮาแบบนั้นเฮาบ่ได้ว่าเปรียบเทียบไปดูถูกไผหั้นนะ
ส่วนตัวบาวโบนะฮะคนกลุ่มเหล่านั้นอาจจะอิจฉาเราเด้
บ่
เพราะว่าหลายๆคนมีความใฝ่ฝันอยากจะมาเมืองไทย
โอ้
แต่ว่าเห็นเราได้มาแล้วเห็นเราได้ไปสัมผัสจุดนั้นจุดนี้ที่แบบใจเขาอยากมาแต่เขาบ่มีโอกาสได้มาเพราะว่าเขาปิดกั้นตัวเองเขาอิจฉาเรา
อาๆ โอ้ สุดท้ายตัวเองปิดกั้นตัวเองในความคิดแคบๆนั่นเองถึงจะแบบคิดแบบนี้โอ้
ก็ถือว่าอยากให้มาศึกษาเด้ประเทศไทยมีอิหยังหลายๆอย่างดีๆให้เราได้เรียนรู้ให้เราได้
แม่นๆๆ
มาเบิ่งแล้วนำไปบอกต่อบอกต่อบอกต่ออย่างเช่นนักท่องเที่ยวเห็นบ่
แม่นโอ้
แต่ก่อนประเทศไทยย้อนไปหลายสิบปีบ่มีนักท่องเที่ยวมาเด้ตอนนี้ฝรั่งญี่ปุ่นจีนเวียดนาม
โอ้ เต็ม
ลาว
หลายแฮงคุมื้อนี่
มาเลเซียมาทั่วประเทศย้อนหยังเขามาแล้วเขาบอกต่อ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 กันบางคนบ่เชื่อก็ต้องมาเห็นด้วยตาเขามาเห็นด้วยตาก็เชื่อแล้วก็ไปบอกต่ออีกนะก็มาแบบตัวนี้ไปเบิ่งนี่แหละนะท่าเรือแม่น้ำเจ้าพระยาโอ้โหแบบ
อา แม่น ไปมื้อนั้นเนาะป๊าดโตบ่าวแจ๊บจนแบบ
หลายเลย
เบียดกันแบบโอ้โหแบบคนเพียงกระเดียกกระดอเขายังว่า
จังซี่แล้วนะที่ทั่วโลกเขายอมรับนะอยากให้เบิ่งว่าเขายอมรับแล้วเป็นหยังบุคคลเหล่านั้นคือบ่ยอมรับ
นั่นแหละบ่เข้าใจคือบ่เข้าใจที่บ่แจ๊บอยากเสริมเนาะเสริมบาโบไปหน่อยว่า
นะ
อยากให้คนเหล่านั้นน่ะเปิดใจลองเปิดใจเบิ่งนะทุกคนเปิดใจโดยเฉพาะนะมาลองมาเบิ่ง อยากให้มาเบิ่งเนาะอยากให้ กลุ่มคนเหล่านั้นลองมาเบิ่งเปิดใจแบบให้กว้างๆละทิฏฐิต่างๆเนาะที่เป็นอคติต่อประเทศไทยเนาะ
ชื่อว่าตอนนี้บ่าวแจ๊บเนี่ยอยากจะฝากถึงกลุ่มคนที่เขาบ่เชื่อว่าประเทศไทยเจริญแม่นบ่
แม่น
หรือแนวใดตอนนี้เฮาสิเว้าถึงหยังกัน
คือลึกๆในความคิดนะบ่จะคิดว่าเขาเสื่อ แต่ บ่อยากให้อคติ คือเป็นไปบ่ได้ดอกที่บ่เชื่อว่าเจริญนี่บ่แจ๊บคิดว่าบ่เป็นไปบ่ได้แต่อยากให้แบบลดอคติตัวเองลงมาแล้วเปิดใจแล้วมาเบิ่งมาสัมผัสนอกจากความเจริญของประเทศไทยเลยนะบ่าวแจ๊บที่สัมผัสได้จริงๆคือ ผู้คนจิตใจของคนที่มันงดงามบ่าวแจ๊บบอกเลยว่างดงามอีหลีคือ บ่าวแจ๊บบ่ต้องสัมผัสในคอมเมนต์ดอกในคอมเมนต์บอกเลยมีแต่ให้กำลังใจมีแต่ให้กำลังใจแต่ผู้คนที่เขาเดินไปบ่าวแจ๊บเดินไปดีๆนี่เขาก็ไปทักปุ๊บรอยยิ้มสิยิ้มเปื้อนหน้ามาเลยอันนี้คือสิ่งที่บ่าวแจ๊บแบบได้แล้วก็ความช่วยเหลือต่างๆที่บ่าวแจ๊บเคยได้บ่าวแจ๊บหลายแฮงบ่าวแจ๊บถึงบอกว่าคนไทยนะแค่รู้จักว่าเฮาเป็นคนลาวนะ เพิ่นยังช่วยเหลือเฮาแล้วเดี๋ยวเมื่อก่อนแฮงกระเต็กบ่าวโบอันนี้บ่าวแจ๊บบ่ได้เว้าขี้โม้บ่าวแจ๊บยังไม่พาไปพิสูจน์ได้เลยคนที่บ่าวแจ๊บสัมผัสได้คู่มือนี่เจ้านายเก่า10 20กว่าปีที่แล้วบ่าวแจ๊บยังไปนอนเฮือนเพิ่นได้ตลอดเวลา ญาติของเฒ่าแก่เจ้านายเก่า คือจิตใจของคนคืองดงามเลยกับเปิดใจให้คนที่แบบมีอคติเปิดใจนะเปิดใจเบิ่งเท่านั้นแหละบ่าวแจ๊บจะบอก
บ่าวแจ๊บ ตอนนี้อากาศร้อนๆเด้
ฮ้อนบ่
ท้ายๆนี่บ่าวแจ๊บให้ฝากถึงประเทศไทยแหน่ รถก็มีแต่ย้อนประเทศไทย นะ รถอีแต๊กก็ได้มีประเทศไทยชีวิตพ่อกับแม่ก็เปลี่ยนไปหรือว่าบ้านอยู่ก็ได้ดีจากประเทศไทยยังเหลืออย่างเดียวที่มองยังบ่ทันได้คือเมีย
มี
กะว่าสิเอาอยู่ประเทศไทยอยู่บ่
คือ บ่าวแจ๊บอาจจะเป็นคนที่แบบบ่แม่นใส่นิยมคือคนอื่นเนาะบ่าวแจ๊บอาจจะโอกาสในเรื่องของมีครอบครัวอาจจะ คนอาจจะ เขาเอิ้นหยัง อาจจะบ่มองเขามาก็ได้บ่าวแจ๊บอาจจะบ่คาดหวังแต่ถามว่าอยากมีบ่อยากมีนะอยากเปิดโอกาสให้ตัวเองแต่ว่า แต่ถ้าเกิดมันบ่มีก็บ่เป็นหยังแต่เพราะว่าความสุขที่บ่าวแจ๊บได้ก็คือ ได้มาหาเงินเนาะได้มาอยู่ประเทศไทยเลยก็ได้ส่งเงินให้พ่อให้แม่ ถือว่าความลำบากที่มันมากมายมาก่อนเนี่ยมันได้ดีขึ้นนะบ่าวโบดีขึ้นย้อนมาประเทศไทย สิ่งที่บ่าวแจ๊บอยากก็คือการเขาบอกขอบคุณเนาะ คือขอบคุณนี่ขอบคุณจากใจเลยขอบคุณแบบว่าพื้นแผ่นดินไทยที่ให้บ่าวแจ๊บได้มาพักพิงอิงไหลได้มาเพิ่งพาอาศัยขอบคุณคนไทยที่แบบมีจิตใจอบอ้อมอารีเลยก็เปิดโอกาสให้บ่าวแจ๊บได้มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน มันเป็นการมาที่แบบว่า เมื่อก่อนลักลอบเข้ามาเนาะเบียดเสียดเข้ามา หนีเข้ามาแต่คนไทยก็เปิดใจช่วยเหลือให้ความยอมรับให้ความดูแลเฮา แล้วก็จนวันหนึ่งก็มีบัตรเฮาก็ได้ไปหันไปนี่เปิดหูเปิดตาหลายๆสิ่งหลายอย่างที่บ่าวแจ๊บได้จากคนไทยคือมีแต่ขอบคุณมีแต่อยากขอบคุณขอบคุณจริงบ่ได้เสแสร้งจริง20กว่าปีที่อยู่ประเทศไทยถ้าบ่ได้ฮักบ่ได้ผูกพันนี่บ่าวแจ๊บคิดว่ามันก็ต้องหาดิ้นรนไปทางอื่นแน่เนาะแต่ที่นี่บ่าวแจ๊บบอกเลย ประเทศไทยนี่บ่าวแจ๊บมาทุกครั้งมีความสุขทุกครั้ง คนไทยจิตใจอบอ้อมอารี ขอแค่อย่าไปปีนเกลียวกับพี่น้องคนไทยอย่าไปล้ำเส้นเพิ่นจนเกินไปเนาะเพราะสิทธิทุกอย่างเฮาได้อยู่แล้วบ่าวแจ๊บเหมือนรู้สึกเหมือนบ้าน รู้สึกบ่าวแจ๊บรู้สึกมันบ่คือคนอื่นบ่าวแจ๊บรู้สึกคนไทยคือพี่ในความรู้สึกเฮารู้สึกว่านี่จริงๆบ่าวโบ อันนี้คือสิ่งที่บ่าวแจ๊บรู้สึกนะและก็อยากขอบคุณนะบ่าวโบ
เนาะ
แม่น
ก็ถือว่าฝากไว้เพียงเท่านั้นท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมื้อหน้าเราจะมา เล่าเรื่องราว ในการเป็นอยู่ของพวกเรา
ของพวกเฮา
อยู่ที่เมืองไทยอีกเทื่อหนึ่งนะ
แม่นแม่นแม่น
ก็ฝากไว้เพียงเท่านั้น
ภาพประเภทนี้มื้อนี้ก็บ่าวแจ๊บกับบ่าวโบก็คงจะ ส่ำนี้เนาะพี่น้องมื้อหน้าแน่นอนแหละที่เรามาถ่ายทอดความรู้สึกของพวกเฮาเนาะมื้อนี้ บ่าวแจ๊บกับบ่าวโบและก็ บ่าวต้น บ่าวมิตรเนาะ
บ่าวมิตร
สี่คนพวกเฮาก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะมื้อนี้เนาะ ก็ขอกล่าวคำว่า สำบายดี
สวัสดีพี่น้องสวัสดีคร
สวัสดีครัับสวัสดีขอบคุณบ่าวโบเด้อขอบคุณบ่าวโบขอบคุณบ่าวต้นขอบคุณบ่าวมิตร
บ ขอบพระคุณหลายๆบ่าวแจ๊บ